สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ News ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษค่ะจัดประชุมเสวนาวิชาการ เผยแพร่และถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการพัฒนาโครงสร้าง คณะกรรมการบริหารสภาวัฒนธรรม ด้วยพลังการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในพื้นที่ ตามพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 ค่ะ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาของวันที่ 6 สิงหาคม 2563 ค่ะ ที่ห้องประชุมสังฮี โรงแรมแกลเลอรี่ดีไซน์ อำเภอเมืองศรีสะเกษนายสำริดพงษ์วิรัตน์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานเปิดและบรรยายพิเศษในการประชุมเสวนาวิชาการเผยแพร่ และถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านการพัฒนาโครงการคณะกรรมการบริหารสภาวัฒนธรรม ด้วยพลังการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในพื้นที่ ตามพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติพุทธศักราช 2553 โดยมีนายธงชัยเจริญพานิชกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวต้อนรับ นางสาวมนัสวี มณีแสง ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมเครือข่ายสภาวัฒนธรรมส่วนภูมิภาค เป็นผู้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ พร้อมด้วยนายวิทยาวิรารัตน์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษนายประหยัดธีลาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษส่วนราชการ ผู้แทนจากสภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษและผู้แทนภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรมให้การต้อนรับ ทั้งนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมในฐานะหน่วยงานกลางในการวางแผน ส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานและประสานงานความร่วมมือระหว่างส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรเอกชน ประชาชน และสถาบันต่างๆ ในด้านการดำเนินงานวัฒนธรรมของชาติ ทั้งในระดับท้องถิ่นและระดับชาติ เพื่อที่จะรักษาและดำรงไว้ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงาม รวมทั้งให้ประชาชนได้ตระหนักถึงความสำคัญของวัฒนธรรม จึงได้ดำเนินการจัดตั้งสภาวัฒนธรรม ตามพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติพุทธศักราช 2553 และกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้อง เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการขยายเครือข่ายการดำเนินงานด้านวัฒนธรรมในพื้นที่ ในลักษณะการกระจายอำนาจทางวัฒนธรรม มุ่งเน้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ และขับเคลื่อนการดำเนินงานวัฒนธรรมในท้องถิ่นตนเอง ในรูปแบบต่างๆ ที่สามารถสร้างกระแสการรับรู้ทางวัฒนธรรม ไปสู่ชุมชนท้องถิ่นได้อย่างกว้างขวาง ในการนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรม ร่วมกับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สภาวัฒนธรรมจังหวัดศรีสะเกษได้ดำเนินการจัดประชุมเสวนาวิชาการเผยแพร่และถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านการพัฒนาโครงสร้างคณะกรรมการบริหารสภาวัฒนธรรม ด้วยพลังการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในพื้นที่ ตามพระราชบัญญัติวัฒนธรรมแห่งชาติพุทธศักราช 2553 ครั้งที่ 8 จังหวัดศรีสะเกษโดยมีกิจกรรมประกอบด้วย การบรรยายพิเศษนำเสนอนโยบายการดำเนินงานวัฒนธรรม ที่มาและความสำคัญของสภาวัฒนธรรม ต่อการดำรงอยู่ของวัฒนธรรมในพื้นที่ การนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน แนวทางการบริหารจัดการองค์กรที่ประสบความสำเร็จและเข้มแข็ง ด้วยตัวเองอย่างยั่งยืน การระดมความคิดเห็นจากผู้เข้าร่วมโครงการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจ เกี่ยวกับการดำเนินงานของสภาวัฒนธรรม และการนำนโยบายไปขับเคลื่อนในพื้นที่ รวมถึงปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จของการดำเนินงาน โดยการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในพื้นที่ และเพื่อระดมทรัพยากร บุคลากร และสรรพกำลังต่างๆ จากหน่วยงานและองค์กรต่างๆ ในพื้นที่ เพื่อการดำเนินงานวัฒนธรรม โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวนทั้งสิ้น 40 คนค่ะ